10 อันดับประเทศในเอเชียที่น่าไปท่องเที่ยวผจญภัยมากที่สุด จะมีประเทศอะไรกันบ้าง ไปชมกันครับ อันดับที่ 10 ประเทศจีน อันดับที่ 9 ประเทศเวียดนาม อันดับที่ 8 ประเทศศรีลังกา อันดับ 7 ประเทศญี่ปุ่น อันดับที่ 6 ประเทศอินเดีย อันดับที่ 5 ประเทศสิงคโปร์ อันดับที่ 4 ประเทศอินโดนีเซีย อันดับที่ 3 ประเทศมาเลเซีย อันดับที่ 2 ประเทศฟิลิปปินส์ และอันดับที่ 1 ประเทศที่น่าเที่ยวผจญภัยมากที่สุด คือประเทศไทย และนี่คือ 10 อันดับประเทศในเอเชียที่น่าท่องเที่ยวผจญภัยมากที่สุด ถูกใจไม่ถูกใจลองคอมเมนต์มาดูนะครับ